แพ้อะไรก็ไม่เท่าแพ้คนตัวหอมค่ะ ตึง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  สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Holidear กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราอ่ะจะมาเพิ่มเสน่ห์กันค่ะ เพราะว่าเดียคือคนหนึ่งค่ะที่เวลาที่ไปเดินที่ไหน แล้วเดียเจอคนตัวหอมอ่ะต้องหันไปมองแบบพึบเลยค่ะอู้ทำไมเขาถึงตัวหอมได้ขนาดนั้นล่ะวันนี้ก็เลยขอมาบอกต่อน้ำหอมราคาหลักร้อยที่บอกเลยว่าหอมมากติดทนมากแล้วก็ราคาคือที่สุดใครที่ได้ลองฉีดไปเนี่ยนะคะวิเพลงนี้มันต้องขึ้นมาเลยค่ะ กลิ่นน้ำหอมของเธอติดอยู่ในใจฉัน เพลงบอกอายุมากเลยอ่ะ เรามาเริ่มด้วยน้ำหอมแบรนด์แรกกันเลยดีกว่านะคะ ที่สำหรับเดียแล้วเนี่ยกลิ่นหอมติดทนแล้วก็ราคาเลิศมากนะคะ กับน้ำหอมแบรนด์นี้เลยค่ะ Janua นะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีให้เลือกหลายกลิ่นแล้วก็หลายรุ่นมากๆนะคะ อย่างใครที่ไม่เคยใช้นะคะ แล้วก็อยากไปลองดมก่อนเนี่ยนะคะ ก็สามารถไปดมได้ที่ Eve and Boy นะคะ เพราะว่าเดียก็เคยไปนั่งดมที่ Eve and Boy มาเหมือนกันค่ะ ไปลองดูกันได้นะคะงั้นก็เดี๋ยวเรามาบรรยายแต่ละกลิ่นกันเลยดีกว่าสำหรับกลิ่นแรกนะคะเดี๋ยวขอเริ่มด้วยกลิ่นนี้เลยค่ะ ก็คือจะชื่อกลิ่นว่า Bonnie World นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแนวน้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กอะเดี๋ยวว่าอันเนี้ยหลาย ๆ คนได้ดมไปน่าจะ love กันทุกคนเลย มันเป็นแป้งเด็กที่ไม่ได้มีความเยาว์อย่างเดียว แต่ว่ามันยังมีความน่ารักทะเล้นเข้ามาในกลิ่นนั้นด้วยอะเวลาได้ดมเนี่ยก็จะอายุราวๆประมาณแบบ สิบ ขวบถึง สิบห้า ซึ่งเป็นกลิ่นที่เดียแบบ love มากเพราะว่ารู้สึกว่าตอนฉีดแล้วเนี่ยเอ้ยเราดูเด็กดีค่ะ <laughs> อย่างรุ่นเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะเดียจะชอบเอามาฉีดเวลาที่เดียแบบออกจากบ้านไม่นานมากนะคะ ออกช่วงบ่ายกับช่วงเย็นกลิ่นก็ยังติดตัวเราอยู่นะคะ ยังไงก็ไปลองดูกันได้เลยใครที่ชอบแนวสายแป้งเด็กแบบขี้อ้อนน่ารักเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะชอบกัน มาต่อได้อีกหนึ่งกลิ่นนะคะ ที่เดียชอบเหมือนกันค่ะ ก็คือจะชื่อกลิ่นว่า Blooming Garden นะคะ แค่ชื่อก็เห็นภาพแล้วค่ะว่าต้องเป็น feel แบบลูกคุณหนูวิ่งกลางสวนดอกไม้ใช่ไหมซึ่งกลิ่นมันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ไม่ได้เป็นลุคผู้หญิงใสๆแต่เป็นลุคที่มีความน่ารักแล้วก็ปนเซ็กซี่นิดๆอะไรแบบเนี้ยแบบซ่อนแซบนะจะมีความแรงกว่า Bonnie Bow นิดนึงกลิ่นเนี้ยจะได้ประมาณแบบ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ มันจะเป็นไซส์ สามสิบมิลลิลิตรนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณแบบ สามร้อย นิดๆเอง ถือว่าเป็นราคาที่แบบโคตรสบายกระเป๋าเลยทุกคนยังไงก็ไปลองดูกันได้ซื้อ สองกลิ่นยังรู้สึกไม่เสียดายเลยอะ Janua ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าน้ำหอมเขาหอมเยอะมากจริงๆค่ะสำหรับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่เดียชอบมากนะคะ จะชื่อกลิ่นว่า Charming Belle เดียเคยเห็นน้องพันรักแมวรีวิวกลิ่นนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็อะอยากน่ารักแบบน้องพันรักแมวเนี่ยก็อาจจะต้องลองกลิ่นนี้หรือเปล่าสำหรับเดียนะมันยังคงความลูกคุณหนูอีกแล้วค่ะ เป็น feel ลูกคุณหนูที่อาบน้ำแบบเช้ากลางวันเย็นกลางคืนแบบ ห้ารอบต่อวันไปเลย ที่มีชีวิตชีวา มีความแบบซุกซน มีความ fresh fresh มีความสะอาดอะไรแบบนี้นะคะ ใครไม่ชัวร์ว่าจะชอบกลิ่นไหนเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่เดียบอกแหละแนะนำให้ไปลองดมของจริงดีกว่า เพราะว่าการเลือกน้ำหอมมาก็เหมือนการหาคนรู้ใจที่ถูกคนนั่นแหละค่ะ เรามาต่อด้วยอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่บอกเลยว่าหอมมากหอมแบบโอ้ยหอมตะโกนมากอ่ะเป็น must have item ที่สำหรับเดียแล้วอ่ะเดียต้องซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นของแบรนด์ Butterfly Thai Perfume นะคะ แล้วก็ติดทนมากๆนะคะ ใครซื้อตามกันไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นอีกหนึ่งหอมที่เดียแบบทำใจยากมากเลย เพราะว่าเขาหอมหลายกลิ่นมากๆนะคะ พยายามคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกตกผลึกมาเหลือ สอง กลิ่นนี้ค่ะ ก็สำหรับกลิ่นแรกนะคะ ที่น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คน แล้วก็เป็นกลิ่น signature ของเขาด้วยนะคะ ก็คือจะชื่อกลิ่นว่าไม้กฤษณากำยานค่ะ เอ้ยแค่ชื่อก็ภูมิฐานแล้วป่ะมันจะออกแนวเป็นกลิ่นแบบดอกไม้ที่ผสมแบบไม้หอมที่ให้ look เป็นแนวแบบสะอาดสดชื่นดูหรูหราถ้าเทียบเป็นไซส์ สามสิบมิลลิลิตรเนี่ยราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทหรือว่าถ้าใครสนใจเป็นแบบไซส์ หกสิบมิลลิลิตรแบบเดียเลยเนี่ยนะคะก็ราคาอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย แต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบน่ารักมากเพราะว่าฉีดไม่กี่ปื๊ดอะกลิ่นก็คือติดทนเลยค่ะ มาต่อด้วยอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ ที่แบบตกหลุมรักแบบแปลกๆค่ะ ก็คือจะเป็นกลิ่นนี้ค่ะ ควันไม้กฤษณานะคะ ก็สามารถใช้ได้แบบยูนิเซ็กเลยนะคะ ผู้ชายก็ใช้ดีผู้หญิงก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเดียจะแอบเชียร์ไปทางผู้ชายมากกว่ากลิ่นมันจะออกแนวเป็นแบบ sport sport มีความเป็นแบบเท่ๆที่ดูดึงดูดมีเสน่ห์อะไรเงี้ยถ้าผู้ชายฉีดเดินผ่านเดียก็คือหันไปมองเลยอะซึ่งเดียจะบอกว่ากลิ่นเนี้ยเป็นความชอบที่แปลกมากเลยค่ะ คือตอนที่เดียไปลองดมที่เคาน์เตอร์เขาอะกลิ่นอะไรวะมันแปลกมากเลยมันจะออกแนวเป็นแบบกลิ่นลมควันมีความแบบเหมือนลมควันไม้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าปล่อยไปสักพักเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่เดียต้องกลับไปซื้อเลยค่ะ เพราะว่ามันหอมมาก ตอนแรกไม่ชอบแต่ตอนหลังตกหลุมรักเขาอะแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่เดียฉีดนะเพราะว่ามันหอมมากจริงๆค่ะ มาต่อด้วยน้ำหอมราคาหลักร้อยอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่เดียคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วด้วย ก็จะเป็นน้ำหอมของแบรนด์รายา Perfume นะคะ เป็นกลิ่นที่ตอนที่เดียใช้ครั้งแรกคือเดียคุ้นกับกลิ่นนี้มากเลยเดียรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับหลายแบรนด์ที่เราเคยดมๆมามากๆเลย นี่ไงเขาเอามาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะ ว่าน้ำหอมรายาเนี่ยมีความกลิ่นคล้ายกับแบรนด์ไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเดียแปะให้ดูแล้วกันเนาะเผื่อว่าใครจินตนาการกลิ่นนี้ไม่ออกเพราะว่าเดียก็บรรยายไม่ค่อยเก่งค่ะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะ แต่มันจะเป็นออกแนวแบบเซ็กซี่เย้ายวนแบบผู้ดีแล้วก็แถมราคาน่ารักแล้วก็ติดทนเนี่ยนะคะ ก็ไปลองดูกันได้เลยนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยถ้าใครเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นที่มีความแบบฉุนจมูกมากนะคะ อาจจะไม่ค่อยเชียร์ตัวนี้เท่าไหร่เนอะเป็นไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เดียซื้อมาราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดียก็ใช้จะหมดทุกอันเลยนะเห็นปะเรามาต่อด้วยประเภทแบบ oil น้ำหอมกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ไทยอีกแล้วนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าจาปาลานะคะ เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากถูเลยอะแบบจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เขาจะมีเป็นแท่งๆแบบนี้ค่ะ ให้เราเอามาแบบสัมผัสที่ผิวของเรานะคะ ความหอมและความฟุ้งกระจายเนี่ยนะคะ ไม่ได้แพ้น้ำหอมฉีดเลยค่ะ คือติดทนนานทั้งวันแน่นอนนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ รับรองเลยสำหรับกลิ่นที่เดียชอบนะคะ จะชื่อกลิ่นว่า Isis ค่ะ เป็นกลิ่นที่สำหรับเดียนะ ฉันตกหลุมรักกลิ่นนี้จังเลยเดียว่าคล้ายๆกับ Butterfly Thai Perfume เหมือนกันนะ มันจะไป mood and tone เดียวกันค่ะ จะมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยที่ดูแบบเอ้ยหรูหรารวย ดูเชิดเชิดแต่ว่าสวยเลิศไปเลยค่ะแม่ อะไรแบบนี้ เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนแนวไม่อยากใช้น้ำหอมแบบฉีดๆและอยากจะให้มาเป็นแบบสัมผัสตัวเวลาที่มีใครมาดมใกล้ๆเราเนี่ยเขาจะได้แบบว่าหอมติดตัวเราไปไปลองดูกันได้นะคะมันหอมมากจริงๆนะราคาตอนที่เดียซื้อเนี่ยเก็บส่วนลดส่วนลดจะเหลืออยู่ที่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบนะคะกลิ่นเนี่ยก็คือติดตัวเราไปทั้งวันเลยกลับมาบ้านเนี่ยยังรู้สึกว่าหุ้ยกลิ่นยังติดแรงขนาดนี้เลยเหรอเดียชอบกลิ่นนี้มากๆเลยค่ะจมูกเดียเนี่ยเต็มไปด้วยความหอมทั้งนั้นเลยค่ะคือแบบเออมาต่อด้วยน้ำหอมอันต่อไปดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะละกันสำหรับน้ำหอมอันนี้นะคะเพราะว่าน่าจะเป็นน้ำหอมที่หลายๆคนเนี่ยตกหลุมรักเขาอย่างแน่นอนค่ะก็จะเป็นน้ำหอมขวดม่วงในตำนานนะคะของแบรนด์รองแวงนั่นเองนะคะจะบอกว่าเป็นน้ำหอมที่เดียใช้ตั้งแต่มหาลัยเลยนะแล้วก็ปัจจุบันอ่ะเดียยังต้องมีติดโต๊ะเครื่องแป้งตลอดค่ะแล้วก็หมดไปแล้วไม่รู้ต่อสิบขวดแล้วมั้งคะเดียรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่สามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆค่ะคือกลิ่นเขามันจะออกแนวเป็นแบบเด็กน้อยอ่อนโยนแบบคนที่นิสัยดีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างใครที่ไม่ค่อยชอบแบบกลิ่นน้ำหอมฉุนๆมากอ่ะเดี๋ยวว่าดมกลิ่นนี้ไปอ่ะไม่บาดจมูกอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่ากลิ่นเขาแบบเว้ยหอมจังเลยอ่ะเขาเป็นน้ำหอมแบบ global มากอะนะคะของก๊อปเนี่ยมันเยอะมากจริงๆค่ะยังไงก็ถ้าใครจะซื้อน้ำหอมลองแวงเนี่ยนะคะแนะนำให้ซื้อจากร้านที่มันเป็น official ดีกว่านะคะเดี๋ยวเดียแปะร้านที่เดียซื้อเอาไว้ให้เพื่อนๆด้วยละกันเนาะไซส์สามสิบมิลลิลิตรเนี่ยนะคะราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบหกสิบมิลลิลิตรเนี่ยก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณแบบ พัน สองพัน นะคะแต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยใช้นะคะก็แนะนำให้ลองซื้อแบบไซส์เล็กมาก่อนก็ได้นะคะนี่คือพยายามคัดมาแล้วนะคะแต่ว่าราคาหลักร้อยเดี๋ยวนี้คือคุณภาพเขามันล้นๆทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับอันต่อไปเนี่ยนะคะก็เป็นอีกน้ำหอมที่เดียรู้สึกว่าเฮ้ยตกหลุมรักเลยแล้วก็ราคาน่ารักมากนะคะจะเป็นของแบรนด์ซาร่าค่ะจริงๆเดียจะบอกว่าน้ำหอมของแบรนด์ซาร่าเนี่ยมีเยอะมากนะถ้าใครยังไม่เคยดมนะคะสามารถไปดมที่ช็อปของเขาได้กลิ่นที่เดียตกหลุมรักเขานะคะก็จะชื่อกลิ่นว่า Lightly Bloom นะคะแค่ชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นแบบลูกคุณหนูวิ่งกลางสวนดอกไม้อีกแล้วซึ่งอันนี้นะคะเป็นลูกคุณหนูที่วิ่งกลางสวนดอกไม้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าชนิดค่ะซึ่งคือหอมแล้วก็ละมุนจมูกมากๆเลยนะว่าหอมจังเลยอะ mood and tone อะคล้ายๆกับ Charming Belle ของ Janua มากๆนะคะคือไปในโทนเดียวกันแต่ว่าถ้าเริ่มขึ้นมหาลัยแล้วหรือว่ากำลังทำงานของซาร่าอันเนี้ยก็จะเหมาะกว่านะคะยังไงก็ไปลองดูกันได้เพราะว่าหอมทั้งสองกลิ่นแล้วก็การติดทนก็พอๆกันเลยนะคะเป็นอีกน้ำหอมที่สำหรับเดียแล้วนะซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ เดียขอจบด้วยน้ำหอมสายพกพากันดีกว่า ก็จะเป็นน้ำหอมของแบรนด์ Wiz Ad ค่ะ อันนี้จะเหมาะกับสายพกพามากๆเลย เพราะว่าเขาทำมาเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ อย่างใครที่อยากจะเติมน้ำหอมเพิ่มความหอมระหว่างวันเนี่ยก็ไปดูของแบรนด์ Wiz Ad ได้นะคะ แล้วก็กลิ่นที่เดียชอบนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง กลิ่นด้วยกัน กลิ่นแรกนะคะจะเป็นกลิ่นเบอร์ศูนย์หนึ่งเลยค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Florence นะคะสำหรับเบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะคะ Floral อีกแล้วค่ะ เป็นกลิ่นแบบลูกคุณหนูวิ่งกลางสวนดอกไม้อีกแล้วนะคะ Mood and Tone นะ เหมือนกับ Charming Belle กับ Zara มากๆเลยนะคะ เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยบาดจมูกดีนะคะ แล้วก็กลิ่นติดทนมากๆนะคะ ก็ไปลองดูกันได้ กลิ่นหนึ่งนะคะ เป็นกลิ่นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ชื่อ Pink Princess นะคะ เออเดียวว่ามันเป็นกลิ่นยอดฮิตที่เวลาที่เดียเดินไปที่ไหนเดียเจอคนฉีดกลิ่นเนี้ยเยอะมากจริงๆนะคะ เดียว่า mood and tone เดียวกันของแบรนด์ไลยาเลยค่ะ มีความเป็นสาวแบบเซ็กซี่เย้ายวนดูแพงนะคะฉีดตั้งแต่ตอนเช้าตอนเย็นกลิ่นก็ยังติดตัวอยู่เลยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้เผื่อใครอยากหาแบบน้ำหอมไซส์พกพา Wiz Ad เลยจ้ะราคาก็คือน่ารักมากแล้วตอนนี้ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอะ นอกจากน้ำหอมค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเดียจะแบ่งหมวดหมู่ให้เพื่อนๆละกันเนอะว่ากลุ่มนี้นะคะ จะไปทางไหนกลุ่มนี้จะไปทางไหนกลุ่มนี้จะไปทางไหน เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ไปลองตัดสินใจกันได้แบบง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะเดียคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคิด mood and tone ของน้ำหอมที่ตัวเองชอบเนี่ยออกอยู่แล้ว แต่พิกัดนะคะร้านที่เดียซื้อเอาไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยละกันนะคะ รับรองว่าเชื่อถือได้แน่นอน เพราะว่าอีฉันก็ซื้อจากร้านนี้มาเหมือนกันค่ะ ก็ลองไปตัดสินใจเลือกกันดูนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะคะ ยังไงใครเคยใช้กลิ่นไหนกันมาแล้วบ้าง หรือว่าชอบกลิ่นไหน หรือว่ามีน้ำหอมกลิ่นไหน หรือว่าแบรนด์ไหนอยากจะมาป้ายยาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดียจะบอกว่ามันมีกลิ่นหนึ่งค่ะ ที่ชนะมากกว่ากลิ่นน้ำหอมพวกนี้อีกกลิ่นของความรักกลิ่นของความรัก มันยังตรึงอยู่ในหัวใจ หอมยิ่งกว่าน้ำหอมของใครคนไหน ไม่มีใครแทนที่เธอ